สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณในแต่ละวัน มากันที่วันอังคารค่ะ 1 ถึง 16 กันยานี้ค่ะ ดูซิว่าชีวิตของคุณเรื่องราวต่างๆ ดูไว้เป็น guideline ในชีวิต ดูไว้เป็นขำๆก็ได้นะจ๊ะ ฟังไว้เพลินๆ ฟังไว้ก่อนนอนก็ได้นะจ๊ะ มาดูซิว่าชีวิตคุณจะเป็นเช่นไร มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจที่ยากลำบาก มีความไม่สบายใจเหรอคะ ระวังในเรื่องของคนอื่นเอาเรื่องความลำบากใจมาให้ ช่วงนี้ save เงินหน่อย อารมณ์ค่ะ อยู่ที่อารมณ์เลย ช่วงนี้หงุดหงิดเป็นพิเศษ หงุดหงิดกับเงินเหรอคะ หงุดหงิดกับเงิน หงุดหงิดกับชีวิต โอ้ ระวังเรื่องมิจฉาชีพด้วย ของหาย ระวังของหาย โทรศัพท์หาย หรือการถูกโจรกรรมข้อมูล โอ้ ไพ่ของ อ่ะ โอเค มา วันอังคาร 1 ถึง 16 ธันวาค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณเลย King of Swords King ถือดาบ ลักษณะของคุณตอนนี้ต้องตัดสินใจในเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ชีวิตดูเหนื่อยนะ ชีวิตดูเหนื่อย ดูตัดสินใจอะไรยากลำบากเหลือเกิน อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ อาจจะเป็นประเด็นในการงานที่บางครั้งคุณต้องใช้ความแข็งแกร่งในการบริหารจัดการคนที่อยู่ในบริวาร คนที่เป็นบริวาร ใช้ความแข็งกร้าวบ้าง พระเดชพระคุณอะไรอย่างนี้ คุณก็ค่อนข้างจะหงุดหงิดกับอารมณ์ความรู้สึกอยู่นะ นะจะได้เงินก้อนใหญ่มาหรือยัง อยากได้เงินก้อนโตๆหรอคะ บางคนรอขายที่ รอบ้าน หรือบางคนอาจจะมีการต่อเติมบ้าน รอเงินก้อนใหญ่เพื่อจะไปต่อเติมบ้านหรือกิจการหรือร้านค้า คุณมีโอกาสได้เปิดกิจการใหม่ๆ หรือทำงานใหม่ๆ เป็นงานที่สองก็ได้นะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็อาจจะมีลูกน้องนินทาติฉินนินทาว่าร้ายเราบ้าง หรือมีคนขัดแข้งขัดขาแทงข้างหลังพูดจาให้ร้ายเรานะจ๊ะ แต่คุณจะเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์ คุณเป็นคนแข็งเป็นคนแกร่งนะ คืออย่าให้พูดนะ เวลาไม่พูดคือไม่พูดนะ เวลาไม่พูดคือไม่พูด แต่อย่าให้พูด ถ้าพูดเราแรง คุณเป็นคนแรงนะ ไม่ค่อยยอมใครนะคะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่คุณดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ดูมีศักดิ์ศรี ดูมีอีโก้เนี่ย คุณก็ไม่ค่อยยอมใครสักเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณจะยอมใครต้องยอมด้วยเหตุและผลของคุณเองค่ะ บางทีแบบจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง หรือว่าบางคนก็ดีๆอยู่ก็ อยู่ๆต้องกลายร่างเป็นนางมารร้ายเป็นพ่อมารร้ายซะอย่างนั้นนะคะ เรื่องของการเงินช่วงนี้ก็ save เงินอยู่คุณเป็นคนประหยัด คุณเป็นคนแบบ มีความมัธยัสถ์ช่วงนี้เรื่องการเงินให้วางแผนการใช้เงินดีๆประหยัดสักหน่อย save สักหน่อยนะคะ ระวังคนขโมยของขโมยข้อมูล หรือนินทาว่าร้ายคุณอะไรอย่างนี้นะมีเกณฑ์ของการเดินทางชีวิตยังมีอิสระเสรีดีค่ะ บางคนเป็นทหารตำรวจราชการเรื่องเกี่ยวข้องกับกฎหมาย ขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ การเซ็นสัญญาการลงนามใดๆก็แล้วแต่ก็ต้องดูตรวจดูให้ถ้วนถี่ด้วยนะคะ ชีวิตยังยากลำบากยังเหน็ดยังเหนื่อยเหมือนเดิม นะอังคารนะ เหมือนชีวิตในแต่ละวันเนี่ย อะไรนะแต่ละมือแต่ละเดย์ <laughs> ก็ยังเป็นอะไรที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาสู้อยู่ตลอดเวลา ปัญหามีเข้ามาเรื่อยๆแต่คุณจะแก้ปัญหานั้นได้ คือเขาเรียกว่าแก้ปัญหากันรายวันเลย แล้วก็ช่วงนี้ถ้าหาใครจะพึ่งพาพึ่งพิง นั้นก็มีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็อัตหิอัตโนนาโถค่ะ ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณมีความแข็งแกร่งทั้งกายทั้งใจนั่นแหละไม่ต้องเป็นกังวลนะคะอาจจะมีโอกาสได้ทำงานอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะมีโอกาสได้รับผิดชอบงาน ด้วยหน้าที่รับผิดชอบของคุณเนี่ยนะ ก็ค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูง คุณเป็นคนรักครอบครัวนะ ถ้ามีครอบครัวก็รักครอบครัวรักพ่อแม่รักพี่รักน้อง เป็นคนที่โฟกัสกับเรื่องงาน เวลางานก็คือทุ่มเต็มที่ อารมณ์นี้ประมาณนี้ แต่ช่วงนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีค่ะ มีอารมณ์ที่หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย รู้สึกถึงการไม่เป็นอิสระกับบางสิ่งบางอย่าง อาจจะในเรื่องของกฎหมายคดีความก็ได้นะ เหมือนมันมีสิ่งที่บีบบังคับให้คุณต้องอยู่ในขีดจำกัดอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ไม่ค่อยยอมใครนะ ขอบอกเลยนะ คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองและไม่ค่อยยอมคนเหมือนกัน จะมาก็พร้อมบวกอ่ะ พร้อมบวกอ่ะ บอกเลย ช่วงนี้อารมณ์ก็ไม่ดีเหมือนหน้าตาด้วยมาแบบไหนก็ไปแบบนั้นเลย อารมณ์แบบนั้น คุณเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ทุกอย่างที่คุณกำลังจะกระทำอยู่นั้น คุณจะมีพลัง ความแข็งแกร่งพลังในการที่จะ control สิ่งต่างๆได้ดีค่ะ The Emperor เนี่ยเป็นไพ่ใหญ่ เพราะฉะนั้นแบบคุณจะมีพลัง เขาเรียกว่าจะมาใครจะมาข่มคุณหรือใครจะเอาคุณเนี่ยไม่อยู่หรอก คุณจะมีความคิดเป็นของตัวเอง คุณก็คิดว่าความคิดนี้คุณถูกต้องอะไรอย่างนี้ ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ เงินน่ะ เงิน อยากได้เงินก้อนโตเหมือนจะมีเงินก้อนโตเข้ามานะคะ อาจจะมีเงินก้อนโตเข้ามานี่ผ่านมือเข้ามา เป็นเงินก้อนใหญ่เป็นหมื่นเป็นแสนเลยเป็นล้านก็ได้นะจ๊ะ คุณยังเป็น Emperor อยู่ค่ะ ไพ่ของ Emperor จะควบคุมสถานการณ์ คุณมีศักยภาพพอที่จะควบคุมคนอื่น และควบคุมอารมณ์ตัวคุณเองค่ะ หรือถ้าบางคนรอการอนุมัติไปกู้เงินรอการอนุมัติใดๆก็ตามรอการเบิกจ่ายคุณก็จะได้รับ เงินในไม่ช้านี้นะคะเรื่องปัญหาของเงินที่คุณมีอยู่ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีคุณจะสามารถวางแผนเดินหน้าไปกับทุกสิ่งทุกอย่างได้การเงินจะมีแนวโน้มที่ดีในอนาคตจ้ะรอสักนิดหนึ่งจะมีเงินก้อนเข้ามาภาระหนักๆที่มีอยู่มันจะค่อยๆคลี่คลายจะรู้สึกโล่งโปร่งโล่งใจมากยิ่งขึ้น กับ เม็ดเงินก้อนโต นะจ๊ะ โอเคไหมในเรื่องของความรักกันมีความรักไหม บางคนอาจจะโดน บางคนถามว่ามีความรักไหมเหรอช่วงนี้มันมี อิสระเหนืออื่นใดเลยนะความรักมองไม่เห็นเลยอังคารจ๋า ถ้าเป็นคนรักครอบครัวน่ะใช่แต่ความรักมองไม่เห็นก็ระวังนิดนึงแล้วกันเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางคนบอกว่าอยู่คนเดียวคุณคิดว่ามันก็ดีนะ การอยู่แบบบางคนมีครอบครัวแล้วนะแต่บางคนมีอิสระ ดี วันอังคารจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณไหมในช่วงนี้คะ มองถึงความช่วยเหลือความช่วยเหลือจะมาถึงค่ะ ครอบครัวคุณมีบางคนมีครอบครัวแล้วมีลูก2 คน มีหมามีแมวด้วยที่บ้านนะจ๊ะ ช่วงนี้เหนื่อยกับครอบครัวค่ะบางทีคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณต้องแบกรับหรือว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวมีความรักจากครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง นะความรักครั้งใหม่ยังมองไม่เห็นเลยแต่มันจะดีขึ้นในความรู้สึกของคุณ คุณจะกุ้มกุ้มเครียดเครียดในเรื่องของเงินเรื่องของความช่วยเหลือที่รออยู่ความช่วยเหลือกำลังจะมาถึงจากคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติความรักมันมีคนมารักมาชอบอยู่นะแต่คุณเหมือนไม่มีเวลา ช่วงนี้มีเวลาอยู่กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นมีเวลาที่จะปรึกษาหารือกันกับครอบครัวอะไรอย่างนี้มากกว่านะจ๊ะความรักมีคนเข้ามาชอบแต่คุณจะไม่เอาเหมือนไม่อยากได้แล้วเหนื่อย คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะชัดเจนขึ้นไหมมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญค่ะการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยย้ายที่นอนการเปลี่ยนแปลงบางคนย้ายบ้านย้ายแผนกย้ายงานย้ายการ ระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะมันจะมีความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งที่ขาดสะบั้นลงไปถ้ามันไม่ชัดเจน มันจะเกิดเรื่องราว บางสิ่งบางอย่างเกิดการทะเลาะกันใหญ่โตมโหฬารแล้วก็ เหมือนยังมีปัญหาและอุปสรรคกันมากอะคุยกันดีๆค่ะจริงๆคุยกันดีๆบางทีคุณรู้สึกผิดหวังเสียใจกับความรักที่มีอยู่มันจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดการทะเลาะเบาะแว้งอย่างใหญ่หลวงเลย ลักษณะนั้นบางทีคุณต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอกหรือย้ายที่นอนสักหน่อยก็จะแก้เคล็ดได้เหมือนกันนะจ๊ะ รักซ้อนรักสามเศร้าถ้าอยู่ในรักซ้อนจะเป็นยังไง บางคนจะจบกลับมาแล้วบางคนจบไปแล้วค่ะรักซ้อนใช่คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากช่วงนี้มองซ้ายมองขวาดีๆรู้สึกถึงความมีเสน่ห์คนทุกคนเห็นคุณแบบมีความเชื่อมั่นมีเสน่ห์หรือคุณมีความลับอะไรอยู่จ๊ะ มีความรักในความลับแต่บางคนกำลังจะออกไปจากความลับนี้แล้วล่ะเพราะว่าที่ผ่านมาจริงๆคุณเป็นคนที่ผ่านโลกมาเยอะนะเพราะฉะนั้นคุณจะเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณจะแก้ปัญหาโดยประสบการณ์ของคุณเองก็ถ้าใครมาชอบก็อย่าหวั่นไหวไหวหวั่นให้มันมากนะอารมณ์ประมาณนี้ให้ใจนิ่งๆให้ใจนิ่งๆอย่าไปอยากได้อย่าไปต้องการอย่าไปปรารถนารักซ้อนเนี่ยอาจจะมีโอกาสของการเลิกราหย่าร้างเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ มีความรู้สึกเหมือน มันกดดันมีแรงกดดันซึ่งกันและกันค่ะอาจจะเป็นเพราะว่ามีแรงกดดันมีเรื่องไม่เข้าอกเข้าใจรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายได้ทั้งนั้นนะคะ นั่นแหละบางทีคุณต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไม่อยากจะพูดอะไรออกไปให้คนช้ำใจแต่ต้องพูดแรงๆพูดไปหรือทำอะไรลงไปให้คนคิดแบบ มันอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสแบบนั้นเหมือนกันนะจ๊ะอ่ะ ไปกันที่ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ค่ะ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ คนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ เบื่อเซ็งเขาเซ็งในอารมณ์เขามีความรู้สึกว่า มันมีทั้งความสุขและความทุกข์เข้ามาอาจจะมีได้เงินไปเอาเงินไปง้อค่ะคนรักคุณคิดยังไงกับคุณณตอนนี้คือเขาจากเบื่อเซ็งเซ็งคุณอะเกิดปัญหากันอะเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะเดี๋ยวเขากลับมาปรับความเข้าใจแล้วถ้าคุณมีตังค์นะเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขาก็มาจ้ะเงินเท่านั้นคือสรรพสิ่งทุกอย่างนะมันเป็นคำตอบได้กลับมาคืนดีกันเพราะเงินจ้ะถ้าคุณให้ตังค์เขาให้การ support เขาดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็ปัญหาที่มีมันก็จะมลายหายไปเขาคิดยังไงกับคุณ <laughs> เขาคิดยังไงกับคุณครอบครัวค่ะใครบางคนมีครอบครัวแล้วถ้าคุณมีความรักคือคุณจะได้กลับมาคืนดีกับครอบครัวจากที่เคยเมืองหมางเมินมีปัญหาก็อาจจะได้กลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งพ่อแม่ลูกนะจ๊ะเขารักคุณไหม เขารักคุณไหมคนเนี้ย รักไหม10 ดาบเลย10 ดาบ3 เหรียญรักสิทำไมจะไม่รักแต่ความรักของเขามันอยู่ที่การกระทำของคุณใช่เขาอาจจะเป็นแม่ของลูกคุณก็ได้ ความรักรักไหมเนี่ยก็มีความรักอยู่ตรงนี้ค่ะแต่เขามีความรักปนไปกับความทุกข์กายทุกข์ใจด้วยคือจะทนทนกันไปแบบนี้แหละบางทีก็เจอปัญหาที่ผ่านมาเป็นปัญหาเดิมๆเป็นปัญหาซ้ำๆถามว่ารักไหม อย่าแรงกันมากแล้วกันคุณสองคนเนี้ยทั้งรักทั้งโกรธทั้งรักทั้งโมโหทั้งรักทั้งทะเลาะกันแต่เป็นความสัมพันธ์ที่รักไปเจ็บมันเหมือนกับใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวเราก็ทะเลาะกันเดี๋ยวเราก็ดีกันอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นสัจธรรมของคนทั่วไปคุณไม่ได้เลิกกันหรอกไม่ต้องห่วงเพราะว่ามันเป็นไพ่ของแบบนี้ทะเลาะกันบ้างโกรธกันบ้างงอนกันบ้างห่างหายไปบ้างแต่เดี๋ยวก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะ เขาต้องการเขามองคุณเป็นคนยังไง สีดาบเขามองคุณว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเขามองคุณว่าคุณน่ะรักเขาแหละแต่เขามองว่าคุณน่ะบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณเป็นคนดื้อมากใช่คุณเป็นคนดื้อคุณเป็นคนไม่ฟังใครพูดแต่เรื่องของตัวเองเอาแต่ความรู้สึกของตัวเองแต่เขารู้ว่าคุณน่ะรักเขานะ เขารู้เขารัก เขามองคุณเป็นคนยังไงเขามองว่าคุณดื้อมากแต่คุณก็ดื้อด้วยความรักคุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักเอาชอบเอาชนะคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่บางครั้งก็เริ่มมองความรู้สึกของคนอื่นว่าคนอื่นคิดอย่างไรโอเคไหม เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ เขาฝากบอกได้เขาอยากจะ ช่วงนี้ในเรื่องของฝากบอกเขากลัวนะเขากลัวเขาหวาดระแวงคุณนะจริงเขาหวาดระแวงคุณค่ะเขาอาจจะหวาดระแวงคุณนะคุณอาจจะเคยทำผิดอะไรมาก่อนหรือเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับอะไรมาก่อนมีความหวาดระแวงมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะทำอะไรลับหลังเขา เขาอยากจะกลับมารักกันดีๆเหมือนเดิมจริงๆ เขาอยากจะมาคุยกับคุณนะมันมีความรักอยู่ตรงเนี้ยถ้าเป็นครอบครัวก็มีปัญหากันบ้างขัดแย้งกันบ้างก็ตามแต่มันคือความรักที่มีอยู่มันมีความผูกพันมันไม่ไปไหนหรอกค่ะโอเคไหม เดี๋ยวก็ได้กลับมาอ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยสิ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำให้กับความรักความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ บังคับกดขี่ใครบังคับกดขี่เราอยู่หรือเรายอมถูกกดขี่แสงสว่างกำลังจะมาถึงค่ะ แสงสว่างนะจ๊ะจับปลาสองมือระวังด้วยใครที่จับปลาสองมืออยู่นะคะ ถ้ามีรักเดียวมันก็อาจจะดีกว่าแต่ถ้าจับปลาสองมือสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้เหลือสัก ตัวหนึ่งเลยปลา ตักน้ำขึ้นให้รีบตักค่ะ <laughs> ให้บอกแบบนั้นไพ่บอกอะไรนี่ หัวร้อนอารมณ์ของคุณค่ะอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะให้ระวังละกันรถไฟฟ้าอย่าอารมณ์พิ้วๆมากนักนะคะพิ้วๆพิ้วๆเลยอารมณ์ค่อนข้างหัวร้อนช่วงนี้มีอะไรไม่ได้ดั่งใจมีอะไรไม่ได้ดั่งใจเยอะทีเดียวนะคะบางทีคุณรู้สึกว่ามันอึดอัดใจมันไม่ค่อยสบายใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้แสงสว่างคุณจะได้ปลดปล่อยจากความรู้สึกเหล่านั้นกับการถูกบังคับกดขี่ได้อีกสักระยะหนึ่งอย่าหัวร้อนเกินไปค่ะมุ่งหมายอะไรก็เดินหน้าไปสิ่งนั้น สิ่งต่างๆในความคิดของคุณน่ะคุณคิดว่าคุณสามารถจัดการได้มันเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะแต่บางทีมันเป็นเรื่องง่ายที่ทำให้ลำบากใจที่ทำให้เศร้าใจที่ทำให้ทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามบางสิ่งบางอย่างอ่ะ ก็ใจเย็นๆค่อยๆคิดไตร่ตรองทบทวนดูดีๆก่อนนะจ๊ะไพ่บอกแบบนั้นอย่าหัวร้อนเกินไปฟังคนอื่นบ้างในการที่จะทำอะไรแล้วก็การที่ถูกกดขี่ไม่ว่ากดขี่ทั้งกายทั้งใจหรือความรู้สึกก็ตามรู้สึกกดดันกับใครก็ปล่อยวางไปอะไรก็ตามที่มันทำได้ก็ทำอะไรก็ตามที่มันทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำจบไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ